และตอนนี้เพ่ยอยู่ที่มูลนิธิอำเภอเบตงค่ะ ปกติแล้วงานแห่เจ้ามูลนิธิจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเลยนะคะ มีทั้งลุยไฟลุยกระเบื้องแล้วก็ปีนบันไดมีดเป็นงานที่สนุกมากๆเลยค่ะ ข้างหน้านี้คือโรงเรียนจงฝ่ามูลนิธิค่ะ อันนี้คือเอ็นหมู
เอ็นหมูพริกไทยดำนี่
นี่ค่ะ
ครับ
ส่วนอันนี้อะคะ
อันนี้จะเป็นลูกชิ้นนายน้อยจัมโบ้
จัมโบ้คุณพี่ลองเทียบหน่อยได้ไหมอะเอาอันเล็กเอาอันเล็กเทียบหน่อย
นี่เลย เป็นลักษณะนี้ ร้านช่วงนี้ก็จริงๆก็4:30ครับ 4:30แล้วก็ระยะเคอร์ฟิวครับตอนนี้เคอร์ฟิวมันก็ปิดได้ไม่เกิน3
ค่ะ
ทุ่มนะครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าจะมาร้านพี่นี่ต้องมายังไงคะ
ก็หอนาฬิกาครับหอนาฬิการ้านน้ำชาครับเจอเลย
โอเค ยังไงก็ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม <laughs>